นี่ทีมงานเฮากะได้กบมาตามทางป้าโตใหญ่อหลี
นี่แหละข้อดีของการเดินทางกลางคืน
<laughs> สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามแลงๆเนาะตอนนี้ก็ประมาณห้าหกโมงละเฮาพาเดี๋ยวขึ้นป่าอีกมื้อนี้เฮาขึ้นกับทีมงานเขาสะโมสมุกก็ไปกับพอคอย ไปประมาณหกคนพร้อมนี่กะ ก็ถือว่าค่ำนะเฮาไปห้อมนี่กะไปกะจักละพักที่เลย ถามคุณหาผู้พักที่เลย
ห้วยอ่างปรากฏพูดแล้วมื้อนี้
อืม
ไปไกลไหน
น่าจะค่ำมื้อนี้ การไปตามทางเลย ถ้าเบิ่งว่าเอาละฮอดค่ำไปเลยพ่อพี่น้องติดตามไปนำเดียวเด้อเดินทางต่อไปนี่กะ
สาวมาฮอดบ้าน บ้านหยังวะ บ้านสันแตบ
อันนี้ก็ค่ำละเฮาหาก็มาฮอดบ้านกะต้อง ทางก็ค่ำละ มืดคักละ น้ำก็หลายท่วมหมด ฝนตก นี่รถเฮาก็ค่ะ บ่อนนี้เพราะว่ามันเลิก แม่โมขุดอยู่
ลงมาเพื่อนเพื่อน
พี่ต้มพี่ต้มเดี๋ยวลง
ก็ละฮอดก็ประมาณแปดเก้าโมงพู้นละพ่อพี่น้องคันละมีสิบโมงพู้นนะข้อยก็ครั้งแรกเลยมาป่า ทำปกติก็มีแต่มาหนึ่งโมงสองโมงแต่นี่เฮาออกมาแต่บ้านประมาณสี่โมงห้าโมง
พ่อว่าจำนี่
ไปฮอดก็น่า
ลอง
อาจจะได้แล้วเนาะ
จะค่ำ ไปฮอดก็น่าจะมีได้หากินทีเดียวแล้ว นิ้วรถก็
เอาลองมาเลย
ได้เอาไปพูดไปท่ายอยู่หน้าพูดไปท่ายแล้ว
เดี๋ยวลงการ การกระปาดนะแถวทางนี่ หาการไปนำทางเลยไปก็พอดีแต่งกินเลยได้แนวกินเลย ปลายาแบบนี้มักขนาดเลย โอ้ เฮาลงบีได้บีมีหัวโคม
เออ
เบิ่งดูหันพอได้หลายบ่
มีสามตัว
อืม
เออตัวนี้เนี่ยใกล้แล้วตัวนี้
ได้จักตัวไหมโม
นี่ตัวนึง
<laughs>
สามโตแล้ววะน่ะ
สามตัว
ได้สามตัว
ลายเนาะอยู่หน้า
อืม พอดี
อ่ะอ่ะยังไม่ใช่ ใส่ถุง
กระปานเขาก็ได้หลายเติบ มาตามทาง พอเดี๋ยวลุงคุบเอา ไปฮอดพุ่นละพ่อพี่น้องเอ่ยไปฮอดที่พักที่เช่าพุ่นละจังได๋ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกอันนี้กะ
ตามันบอก
นี่มาฮอดนี่กะเฮากะทีมงานเฮาก็เห็นเห็นนะทุกคน
นอนนี่ก็
มองได้ในเรื่องเห็นตามัน
ที่งามเลย
นี่
ว่ามันมันเหมือนข้ามมาเลย
เออ
เห็นขึ้นมากินเนาะ
อืม กินมาอันมาเปาะ
ขึ้นมางานนี้เด้อเด้อ
เด้ๆโนนๆอยู่ได
เด้อ
อืม
มันแห้ง
แม่สาวแตงโมขึ้นไปเบิ่งเห็น เทิงบุ
เจอได้ไหม
ว่าตะอ่อนละวิญาณ บ่ฮอดพุ่นละไวขนาด
เงี้ยมันรู้หาเงี้ยไว้เบิ่งแถวนะฮะ เบิ่งขึ้นมาพูดกันได้ดอก ว่าแล้วขึ้นมาคนนั้น นี่ก็เห็นแล้วแหละ
มันบู
มันไปนู่น
แบบมันบนแนมไฟเลยได้เห็นได้ แบบมันรับตาถ้าสังเกตดีๆนะที่เห็นเห็นดอกแบบ ตีนมันจับแบบนี้นะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดที่พักแล้วนะทุกคน มาพักอยู่อัน พักอยู่ห้วยเตยเรามาพักอยู่ห้วยเตย ทีมงานเราก็หาเก็บเครื่องเก็บของลงละ ไปหาอาบน้ำอาบในเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้วันนี้ก็ประมาณสิบโมงเรามาฮอด มี หมามาพร้อมสามตัวมาสะโมกก็มาสะมุก
เป่าเป่าขา
จะนอนบ่โม
อืมได้หลายจ้ะ
เขามาฮอดก็ดึกพอสมควรทุกคน เดี๋ยวนี้ ไปหาอาบน้ำอาบในเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็วันนี้ก็ พอค่อยกับ ซ้อมมองไปเซอร์พอได้ยามมื้อเช้า สาวโมกับแม่เพิ่นก็ พอเดี๋ยวมาเฮ็ดปิ้ง เฮ็ดตะปาด ไข่เนาะ
ไม่ใช่เลย
ผู้กบก็ได้สองตัวได้หลายเติบนะถือว่าได้หลาย เก็บมาตามทาง
มันตายน่ะอันที่เธอดงยางก็เธอคล้องชีวิตได้
เนาะ
ยางมาแล้วอดอดอดเมียงไป
ปิ้งแต่พอได้กินแต่ซื่อ ตะแพงอะไร อย่ามันครบ หาเฮ็ดกินก่อน
ต้องว่าสับสามปี
ปิ้งพอได้กินนี่ละย่า
มีใจเอ็ดห้าวะ มีสายเวลามีใจมั้
เราก็มา จี่กบ พออันสลาแต่ซึกะไปพักโค กบสองตัว มื้อนี้เราเฮ็ดสองเมนู ปิ้งกระปาดแล้วก็ โค กบ ตัวน้อยกับตัวใหญ่ ปิ้งกบอันนี้เนี่ยปิ้งกบแล้วเด้ ปิ้งกระปาด
ก็ยังปิ้งอึ้งเพื่อกับว่าวีเธอ เอา
แม่นอนาคตบ่นี่นะ
ปิ้งกระปาดอันนี้ เห็นอันนี้ก็เลิก
นี่เขตปะเด็กน้อง
อยู่ได้ดอกเบิ่ง ความพยายามสู้กับปีเฮ็ดนี่
กว่าสิได้กินกูเห็น อืมลงจะไม่จะไหม
ได้กินแน่นอน
วันกับพักกันยาก
มาผักกบโค ผักกับผักเซอร์ อันนั้นรุ่นเนาะสะโคกแล้วเนาะ
อืมพกกับเฮงอยู่น้ำเดียวได้
มีเขียนเอาก็สามปี
ของกินเขาก็เฮ็ดแล้วล่ะ
ย่างคือดังดีเลย
หากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ค่ะ มากินข้าวกินน้ำน้ำเดียววันนี้กับเพื่อนพี่น้อง ศูนย์ศูนย์ละเที่ยงคืนแล้ว หาก็ได้กินข้าว เข้ามากับผ้าเดียว
อืมอะไรนี่
หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืมจะตำโทษด้วยเนาะ
มาจะเที่ยว มาจะเที่ยวเด็กกินข้าว
ขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ค่ะ กากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เป็นบอนอยู่บอนนอนของเรา นี่มีได้มีกลางมุ้งก็ได้สโมเพิ่นว่า เอาจุดยากันยุงเอา คลิปนี้กับบิมี่พี่ละหลายพ่อพี่น้องเพื่อที่เฮามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยในคลิปหน้านี้เด้อพ่อพี่น้องสบายดี